ชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบ พระอัจฉริยภาพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มรดกแห่งความภาคภูมิใจของไทย 1. ชุดไทยเรือนต้น ชุดแบบลำลอง ใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมที่มีลายริ้ว หรือผ้าเกลี้ยงมีเชิง สำหรับสวมใส่ในงานที่ไม่เป็นพิธี และต้องการความสบาย 2. ชุดไทยจิตรลดา ชุดพิธีกลางวัน ใช้ผ้าไหมเกลี้ยงมีเชิง หรือเป็นผ้ายกดอกทั้งตัวก็ได้ ใช้ในงานที่ผู้ชายแต่งตัวเต็มยศ เช่น รับประมุขของประเทศที่มาเยือนเป็นทางการที่สนามบิน หญิงไม่ต้องประดับเครื่องอิสริยาภรณ์ แต่เนื้อผ้าควรงดงามให้มากสมโอกาส 3. ชุดไทยอมรินทร์ ชุดพิธีตอนค่ำ ใช้ผ้ายกไหมที่มีทองแกม หรือยกทองทั้งตัว ความสวยงามอยู่ที่เนื้อผ้าและเครื่องประดับที่จะใช้ให้เหมาะสมกับงานเลี้ยงรับรอง ไปดูละครตอนค่ำ และเฉพาะในงานพระราชพิธีสวนสนามในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 4. ชุดไทยบรมพิมาน ชุดพิธีตอนค่ำที่ใช้เข็มขัด หรือใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง มีเชิงหรือยกทั้งตัวก็ได้ สำหรับในงานเต็มยศและงานครึ่งยศ เช่น งานอุทยานสโมสร หรืองานพระราชทานเลี้ยงอาหารอย่างเป็นทางการในคืนที่มีอากาศเย็น 5. ชุดไทยดุสิต เป็นเสื้อสำหรับงานพิธีตอนค่ำ ใช้ผ้ายกไหมหรือยกทอง ใช้ในงานพระราชพิธีที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ 6. ชุดไทยจักรี ชุดไทยสไบ ความสวยอยู่ที่เนื้อผ้า การเย็บ และรูปร่างของผู้สวม ใช้เครื่องประดับได้งดงามสมโอกาสในเวลาค่ำคืน 7. ชุดไทยศิวไล เป็นแบบไทยแท้ ใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศ 8. ชุดไทยจักรพรรดิ เป็นแบบไทยแท้แบบหนึ่ง ใช้ในโอกาสพิเศษที่กำหนดให้แต่งกายเต็มยศแบบไทยจักรี